นับจนถึงเวลานี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเดินหน้าเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนกับตลาดซื้อขายนักเตะซึ่งก็ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวแบบเป็นชิ้นเป็นอันใดๆเกิดขึ้นมากนะครับแน่นอนว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้การเดินเกมในตลาดซื้อขายผู้เล่นของปีศาจแดงยังคงเป็นไปแบบเชื่องช้าเกิดจากงบประมาณลงตลาดที่ถูกจำกัดจากความสุ่มเสี่ยงทั้งเรื่องกฎการเงิน FFP และกฎการเงินยั่งยืนหรือ PSR ที่เป็นข้อจำกัดของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษขณะเดียวกันการที่ตลาดหน้าร้อนปีนี้คาบเกี่ยวตรงกับช่วงเวลาที่โลกฟุตบอลมีมหกรรมการแข่งขันชิงแชมป์ระดับทวีป2ทัวร์นาเมนต์นั่นคือยูโรและโกปาอเมริกาในอีกทางหนึ่งมันก็หมายความว่าแต่ละทีมอาจมีนโยบายในแบบรอช้อนซื้อเอาตัวผู้เล่นที่ผลงานเด่นๆจากการเล่นในทีมชาติ2ทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวด้วยอีกทั้งการที่ผู้เล่นจำนวนหนึ่งอยู่ในระหว่างภารกิจรับใช้ชาติมันจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าการจะติดต่อพูดคุยเรื่องการย้ายทีมนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่สมควรกระทำมากนักเท่าไหร่เพราะอาจจะกระทบถึงสมาธิของนักเตะไปด้วยนั่นเองนั่นเลยทำให้เราได้เห็นว่าหลายทีมยังไม่ได้มีการขยับตัวมากนักหลังตลาดนักเตะเปิดมาได้ราว1สัปดาห์ขณะเดียวกันด้วยงบประมาณตั้งต้นในการลงตลาดครั้งนี้ของปีศาจแดงซึ่งถ้าอ้างอิงตามที่หลายๆสื่อตีกันออกมาว่าอยู่ที่ราว50ล้านปอนด์โดยหากจะให้มากกว่านี้ก็ต้องดำเนินการขายผู้เล่นเพื่อเอาเม็ดเงินมาถัวเฉลี่ยเพิ่มเข้าไปนั่นเองที่ทำให้เราได้เห็นในหน้าข่าวแต่ละดีลซึ่งโยงใยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าตัวเลขราคาที่พวกเขาพยายามจะดำเนินการนั้นอยู่ที่ไม่เกิน50ล้านปอนด์เรื่องนี้ถูกเขียนเอาไว้โดยซีเวนเลสตันในแมนเชสเตอร์นิวซึ่งขึ้นหัวข่าวชัดถึงสิ่งที่ปีศาจแดงควรต้องทำในตลาดรอบนี้ไม่ว่าจะเป็นการขายผู้เล่นการนำเข้าเสริมทัพและสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงโดยยูไนเต็ดพยายามจะให้ความสำคัญกับดีลขาเข้าที่ราคาไม่เกิน 45-50 ล้านปอนด์เริ่มต้นที่ในส่วนของการขายสตีเวนเลสตัน list ชื่อมาได้ยาวเป็นหางว่าวพร้อมกำกับเลยว่าถ้าสามารถทำให้เป็นไปได้ในตลาดรอบเดียวก็สมควรต้องทำให้เด็ดขาดไปเลยโดยชื่อใน list ก็จะมีทั้งวิกตอร์ลินเดเลิฟ อารอนวานบิซาก้า คาเซมิโล ฮันนิบาลเมบลีดอนนี่ฟันเดอร์เบก ฟาคุนโดเปสตี้ เจดอนซานโชและเมสันกรีนวูดบนฐานเหตุผลที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือผู้เล่นเหล่านี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการระดมเงินเพื่อเซ็นสัญญานักเตะใหม่เข้ามาเคสวิกตอร์ลินเดเลิฟอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี 2017 และณเวลานี้เจ้าตัวอยู่ในช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับสโมสรไม่มีใครปฏิเสธว่านี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่หากมีไว้ก็พอจะหาประโยชน์ได้บ้างทว่าในแง่ของการที่คุณวางเป้าหมายจะยกระดับทีมกลับขึ้นมาใหม่คุณภาพของวิกตอร์ลินเดเลิฟที่ล่วงโรยไปตามวัยนั้นไม่สามารถจะการันตีการลงสนามต่อเนื่องทุกสัปดาห์ให้ทีมได้อีกและมันคือเหตุผลว่าทำไมทีมควรต้องขายไปด้านอารอนวานบิซาก้าเหมือนกันกับเคสวิกตอร์ลินเดเลิฟคือการเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับทีมแน่นอนว่าการผลักดันที่จะขายเขาในหน้าร้อนนี้ไม่ว่ายังไงปีศาจแดงก็ต้องยอมเข้าเนื้อขาดทุนจากราคาที่เคยซื้อนักเตะรายนี้มาจากคริสตัลพาเลซ50 ล้านปอนด์แต่มันก็คือความเจ็บปวดที่ต้องรับมันเพื่อที่อย่างน้อยการขายอารอนวานบิซาก้าจะช่วยระดมเม็ดเงินสักก้อนหนึ่งเข้ามาช่วยให้ทีมสามารถนำไปต่อยอดมองหาแบ็คขวาที่มีความสมดุลมากกว่าและสามารถเติมเต็มคุณค่าเข้าสู่ทีมได้ทั้งในแง่เกมรับและเกมรุกขณะที่คาเซมิโร่มีช่วงเวลากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2ฤดูกาลที่แบ่ง part ได้เป็น1ปีที่ยอดเยี่ยมกับอีก1ปีที่โรยลาเต็มไปด้วยคำถามจริงๆตามบทความข้างต้นใช้คำว่าย่ำแย่ด้วยซ้ำนะครับสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาของคาเซมิโร่โดยเฉพาะภาวะถดถอยในการเล่นระดับสูงจึงถูกมองว่าสโมสรควรผลักดันหาช่องทางการขายโดยเน้นไปที่ตลาดที่มีกำลังซื้ออย่างซาอุดิอาระเบียแม้ข่าวล่าสุดจากบางกระแสจะเผยว่า มีบางทีมจากซาอุดิอาระเบียที่จะถอนสมอความสนใจในตัวคาเซมิโร่ไปบ้าง และบางข่าวที่เผยว่าตัวคาเซมิโร่ดูจะยังมีความคิดขอพิสูจน์ตัวเองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและพิสูจน์ตัวเองในฟุตบอลระดับสูงอีกสักหนึ่งซีซั่นแต่เคสนี้หากขายได้ซีเวนเลสตันยืนยันว่าทีมต้องขายเพราะการเริ่มต้นใหม่ไม่ควรอาลัยอาวรณ์กับผู้เล่นเก่าที่เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของอาชีพแบบนี้ ต่อที่ดาวรุ่งอย่างฮานิบาลเมดบลีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนสำคัญที่สัญญาเข้าช่วงปีสุดท้าย ไม่นานนี้เพิ่งถูกส่งไปเล่นที่เซบีย่าแบบยืมตัว แต่ทางเซบีย่าก็หาได้ใช้งานหนักมากนัก และก็ไม่เลือกที่จะใช้ออปชั่นซื้อขาดในราคา 17 ล้านปอนด์ทำให้ปีศาจแดงต้องพยายามมองหาผู้ซื้อในดีลนี้ให้ได้ เพราะมันชัดเจนว่าฮานิบาลไม่ดีพอจะเล่นในทีมชุดใหญ่ได้ต่อเนื่อง ฉะนั้นก็ไม่ควรเก็บไว้ให้เสียโอกาสและเสียมูลค่าไปเปล่าๆ ด้านดอนนี่ฟานเดอร์เบกผู้เล่นสายอาพับอับโชคและผลงานไม่มี แม้จะโยกย้ายไปอยู่กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อความหวังที่จะใช้เป็นเวทีชุบตัวกลับมาให้มีสโมสรสนใจมากขึ้น แต่สถานการณ์ที่นั่นของฟานเดอร์เบกก็แทบไม่ต่างจากตอนอยู่กับยูไนเต็ดสักเท่าไหร่ ฉะนั้นไม่ว่ายังไงนี่ก็เป็นผู้เล่นที่ควรต้องถูกขายเท่านั้น เช่นกันกับฟาคุนโดเปสตี้มีช่วงเวลาไปเล่นแบบยืมตัวที่สเปนในครึ่งฤดูกาลหลังสุดเคสนี้เราเห็นกันชัดเจนแล้วว่าเมื่อได้โอกาสลงเล่นให้ปีศาจแดงเขาสร้าง Impact ในการเล่นได้น้อยมากๆ ฉะนั้นแม้อายุจะยังน้อยแต่ถูกวิเคราะห์ว่าบางทีการแยกทางกันไปเติบโตดูจะเป็นทางเลือกที่ดีต่อตัวนักเตะมากที่สุด และก็ดีต่อปีศาจแดงในแง่การขายได้เงินเข้ามา เพียงแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องพยายามหาราคาที่เหมาะสมกับสินค้าที่อายุใช้งานเหลืออีกเยอะคนนี้ให้ได้ด้วยเช่นกัน โดยราคาตอนซื้อมาจากเปนาโลเมื่อปี 2020 นั้นคือ 9 ล้านปอนด์และเคสนี้ซีเวนเลลสันมองว่าอย่างน้อยกำไรสัก 4-5 ล้านปอนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ควรรับพิจารณาไว้แล้ว สุดท้ายคือจาดอนซานโชนี่คือผู้เล่นที่แทบจะคนเดียวที่มูลค่าการขายไม่ได้ตกมากคืออาจจะไม่สามารถขายได้ในระดับที่ซื้อเข้ามา แต่ค่าตัวซานโชถูกมองว่าต่ำๆไม่ควรน้อยกว่า 30 ล้านปอนด์โดยราคานี้เป็นราคาเริ่มต้นของเคสเมสันกรีนวูดเช่นกัน และทั้งซานโชกับกรีนวูดถูกระบุว่าเป็นสินค้าขึ้นชั้นวางที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพยายามผลักดันการย้ายออกเป็นลำดับแรกๆของตลาดครั้งนี้ด้วยเช่นกัน จากนั้นจึงมาสู่หัวข้อการเสริมทีมตามที่ซีเวนเลสตันทำบทวิเคราะห์เอาไว้ ภาพกว้างของตำแหน่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องทำการเสริมเข้ามาในตลาดครั้งนี้ นั่นคือกองหน้ากองกลางและเซนเตอร์ ที่เป็นกรอบการทำงานหลักโดยย่อยในรายละเอียดก็คือกองหน้าต้องเป็นผู้เล่นในประเภทที่แตกต่างจากลาสมุทฮอยลุนเพื่อที่จะได้เพิ่มความหลากหลายของขุมกำลังในแดนบน กองกลางที่จัดอยู่ในประเภทตำแหน่งหมายเลข6หรือ 8 หรือไม่ก็เป็นตัวที่เล่นผสมผสานใน 2 บทบาทตำแหน่งดังกล่าวได้ในตัวคนเดียวกับเซนเตอร์ตัวกลางที่เจาะจงสเปคว่าต้องเป็นประเภทสมัยใหม่ขึ้นเกมแนวหลังได้ที่สำคัญคือเท้าถนัดขวาที่สามารถจับไปลงเซนเตอร์ในขวาให้สอดรับกับการที่ทีมมีลิซานโดมาร์ติเนสเป็นเซนเตอร์ในซ้ายที่ถนัดเท้าซ้ายเป็นตัวยืนพื้นอยู่ก่อนแล้ว ความน่าสนใจอยู่ที่ตำแหน่งกองกลางที่เป้าหมายที่ถูกมองว่ามีความเป็นไปได้สูงในแง่ที่ว่าเป็นดีลที่ไม่ยากเกินไปถูกระบุว่าคือชาวปาลินญาห้องเครื่องของสโมสรฟูลแลมซึ่งจะตัวทำผลงานได้ดีด้วยในทีมชาติโปรตุเกสกับยูโรครั้งนี้ ส่วนกองหน้ามีอยู่ 2 คนที่สตีเวนเลสตันเขียนแนะนำโดยอ้างอิงจากปัจจัยประกอบบางอย่างที่ทำให้ดีลไม่น่าจะยากเกินไป คนแรกคือโจนาธานเดวิดซึ่งทำไป 84 ประตูจากการลงเล่นให้กับลิว 183 เกม ซึ่งนี่คือ rate การทำประตูที่สม่ำเสมอมากที่สุดคนหนึ่งในบรรดากองหน้าของลีกเอิง ตลอดช่วงเวลา 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา กุญแจสำคัญของดีลนี้คือตัวนักเตะเข้าสัญญาปีสุดท้ายกับต้นสังกัด และค่าตัวถูกระบุว่าเต็มที่ก็ไม่น่าจะหลุดจาก 25-30 ล้านปอนด์เพราะทางลิวเองก็ไม่มีทางเลือกมากนักเท่าไหร่ ส่วนอีกคนคือนิคัตฟูคูของสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ซีเวลซันชี้ว่าควรพิจารณาในแง่การนำเข้ามาเป็น backup เพราะมีประสบการณ์ในเกมระดับสูง รวมทั้งราคาไม่น่าจะแพงมากนัก สุดท้ายคือหัวข้อการดำเนินการที่ควรต้องเลี่ยงในตลาดรอบนี้ ซึ่งค่อนข้างชัดเจนมากๆนั่นคือ ตลาดฝั่งเนเธอร์แลนด์สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ควรถูก pause เอาไว้ก่อน เนื่องจากประวัติการลงตลาดของเอริกเทนฮากใน 2 รอบใหญ่ที่ผ่านมานั้นค่อนข้างชัดเจนว่าผู้เล่นในระดับมาตรฐานเอเดเลวิซี่ลีกนั้นยังดูค่อนข้างห่างไกลจากมาตรฐานพรีเมียร์ลีกพอควร เช่นเดียวกับคำแนะนำที่ว่าควร move on ออกจากบัญชีรายชื่อผู้เล่นที่มีความเกี่ยวข้องกับ SEG International Keyboard ที่เป็นองค์กรที่ดูแลผลประโยชน์ของผู้เล่นหลายคน รวมทั้งเป็นนายหน้าของเอริกเทนฮากซึ่งเข้ามามีอิทธิพลในการโยกย้ายตัวนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน 2 ปีที่ผ่านมาสูงมาก แต่คุณภาพที่ได้รับมาค่อนข้างต่ำ ฉะนั้นจึงควรยุติการเดินดีลผู้เล่นมาปีแสดงชั่วคราวไปก่อน ด้านความคืบหน้าเกี่ยวกับตลาดนักเตะหลังจากมีข่าวเชื่อมโยงว่าสนใจเอซันอัลบาเลสมิดฟิลด์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งเป็นผู้เล่นที่ถูกระบุว่าถูกยกย่องจากเอริกเทนฮากสูงมากจากการเคยทำงานร่วมกันมาที่อาแจกแต่คล้อยหลังมาไม่ถึงวันดีข่าวร้ายก็เกิดขึ้นกับตัวนักเตะเมื่อเอซันอัลบาเลสที่อยู่ในระหว่างรับใช้ทีมชาติเม็กซิโกในโกปาอเมริกาโชคร้ายจากเกมล่าสุดได้รับบาดเจ็บในเกมที่พบกับจาไมกาโดยรายละเอียดคือเป็นการเจ็บไปเองซึ่งดูแล้วค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสและระหว่างที่เขาถูกพยุงปีกออกจากสนามนั้นเจ้าตัวก็มีหลั่งน้ำตาออกมาด้วยด้านรายงานของฟาบีซิโลโมโนเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการดำเนินการทาบทามไปยังรุดฟานิสลอยอดีตกองหน้าตำนานของสโมสรให้เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมสตาฟของเอริกเทนฮากโดยทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวรุดฟานิสลอยเป็นสำคัญเพราะในอีกทางหนึ่งนั้นตัวของเขาเองก็เป็นตัวเต็งที่มีโอกาสจะไปรับงานคุมทีมเบอร์ลี่แทนตำแหน่งของแวงซองกอมบานีด้วยนั่นเองปิดท้ายที่ความคืบหน้าในส่วนของอารอนวานบิซาก้าซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมามีรายงานจากสื่อประเทศตุรกีเนื้อหาเผยว่ากาลาตาสลายได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับอารอนวานบิซาก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเบื้องต้นคือค่าจ้าง 3.5 ล้านยูโรต่อปีซึ่งหลังจากนี้จะเป็นในส่วนขั้นตอนที่กาลาตาสลายจะต้องมาเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อหาราคาค่าตัวที่เหมาะสมและเป็นที่พอใจต่อทั้งสองฝ่ายทุกอย่างก็จะแล้วเสร็จอย่างสมบูรณ์ซึ่งไม่แน่ว่าบางทีเนี่ยจะเป็นดีลขาออกดีลแรกประจำหน้าร้อนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นได้ครับ